สวัสดี เซียนสู่คู่สู่คน เซียนลาวประตูชัยแหม เป็นจังได๋มื้อเช้านี่ รวยกันแน่บ่ มีเข้าตัวเจาะตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ประตูชัยเก่ง มื้อนี้เก่ง ประตูชัยเก่ง เข้าตัวเจาะตรงๆ เลย 50 แต่ว่าตัวรูดได้แต่ 7 พี่น้อง รูดได้ รูด 9 รูด 7 ได้ 7 ตัวรองก็ 70 บ่แม่นตัวธรรมดา ตัวกัน 50 ตรงๆ บ่ได้เข้าเจาะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังได๋ รวยกันแน่บ่ โชคดีกันบ่น้อ ไผโชคดีกะเห็นคลิปต่อไปนี่ คอมเมนต์มาให้ฮู้จักแหน่เด้อ ปู่ดีใจอยู่เด้นี่ ว่าเลขแตก พี่น้องก็ได้มีเงินค่าปลาทูเนาะ ประชาชนลาวกะเข้า 98 นะพี่น้อง เป็น 89 ตัวกลับพี่น้อง เจาะ 98 วิ่งรูด 9 ก็ติดพี่น้อง ติดคือเก่า บ่ติดแต่สันติภาพ สันติภาพหลุด สันติภาพหลุด ก็มี 38 อยู่ดอก แต่ว่ามันยังบ่แม่นตัวนั่น มันตัวเจาะ มันมีแต่ 34 หลุดก็ว่าหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ประตูชัยเจาะแตกตรงๆ ประชาชนลาวตัวกลับ ได้สองหลุดคือเก่าพี่น้อง ได้สอง ลาวเอ็กต้าก็ได้เจาะ ได้สาม ได้สี่ ได้ห้า โอ้ มื้อนี้รวยเนาะพี่น้องเนาะ ไผโชคดี ส่งมาบอกแหน่เด้อ ไผโชคดี ไผโชคไผหมานก็ได้ อ่ะ บัดนี้ก็สิทบทวนของเก่าเด้อ เป็นของวันที่ 2 เด้อ บัดนี้เด้อ อันนี้วันที่ 1 มื้อเช้าบางสวยนี่ล่ะ รับเงินกันละมั้ง ได้กินโค้ก ได้กินหมูกระทะกันละมั้งเนาะ ผู้มือหนัก ทบทวนของเก่าให้เบิ่งพี่น้องก่อนเบิ่งของใหม่ ลาวประตูชัย วันที่ 1 กันยายน 2566 จับคู่ 97 50 75 70 วิ่ง 97 รอง 70 สามตัว 597 เข้ารูด 7 พี่น้อง เข้ารูด 7 ได้ 76 ตัวเจาะ 50 เข้าตรงๆ พี่น้อง เข้าล่างตรงๆ เข้าล่างตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเจาะ อันนี้ก็ลาวสันติภาพ จับคู่ 54 67 75 34 34 วิ่ง 54 กลมเด่น 54 รอง 75 หลุดพี่น้อง สามตัวก็ 754 แม่นมันมา แม่นบ่วะ แม่น ประชาชนลาวพี่น้อง จับคู่กับ 09 98 75 50 วิ่ง 09 กลมเด่น 09 รอง 50 เข้า 9 พี่น้อง วิ่งรูดติด 9 แต่ว่าตัวจอ 89 ได้ 98 เป็น 89 พี่น้อง แตกตัวจอเด้อ ตัวจอได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวกลับผ่าน ลาวเอ็กต้า จับคู่ 32 62 27 92 เข้าตัว เข้าทั้งตัวรอง ทั้งตัวสำรอง ทั้งตัวกลมๆ 32 รอง 27 เข้า 3 พี่น้อง ตัวรองก็เข้า 7 เขาเลย เป็นสองสามตัวกับ 732 ถือว่าสามรอบผ่านเนาะพี่น้องเนาะ พอออก 73 เอา มื้อนี้ของวันที่ 2 เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เป็นตัวใดก็ได้ มาจัดกันไป วันที่ 2 มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นยามมื้อเช้า ตอนแลงก็เอาของรัฐบาลเฮาก่อน กับฮานอยเฮาก่อน กับลาวพัฒนาเฮาก่อน สามอย่างมื้อแลงเนาะ มื้ออื่นเช้าจั่งเอาลาวประตูชัย ทีมลาวประตูชัย ลาวประตูชัยวันที่ 2 กันยายน จับคู่ 2 กันยายน 66 เนาะ จับคู่ จับคู่ 30 30 08 08 89 89 89 แล้วก็ 90 90 วิ่ง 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 30 โอ้ย เขียนติดกันพอดี เอ้า บ่เป็นหยัง 30 วิ่ง สามตัว 930 930 สามตัว วิ่ง 30 กลมเด่นเน้น 30 รอง 90 ลาวสันติภาพ เขียนใหม่ เขียนเอาใหม่พี่น้อง ยังหลายแล้ว มันผิดแล้วเด้ ลาวสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 56 56 23 23 23 61 01 01 วิ่ง วิ่ง 56 56 เขียนจ่อกันยามใดก็ได้ เอา 56 วิ่ง สามตัว แม่นลืมตัว 156 โอ้ย ลงหน้าลงหลังแล้วล่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ติดขัดกันจักหน่อย แดดฮ้อน เอ้า <laughs> อึดอัด <laughs> หนึ่ง สอง ฝนเซาตกก็ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย วิ่ง 56 กลมเด่น กลมเด่น 56 สามตัวนั่นพี่น้อง 156 ตัวรอง 61 รอง 61 ฮ้อนเอา ฮ้อนเอา ยับกล้องขึ้นอีกแล้วพี่น้อง กล้องนั่นพุ้น กล้องอยู่ต่ำ เอา ภาพ เขียนสุดกระดาษเร็ว อยู่ต่ำโพดกล้อง เอาขึ้นสูงจักหน่อย ประชาชนลาว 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 จับคู่ 25 25 45 45 12 51 วิ่ง วิ่ง 25 สามตัว 125 วิ่ง 25 กลมเด่นเน้น 25 รอง 12 เอาละพี่น้องเอ้ย สิลงล่างแล้ว จบนี่ก็ลงล่างละ อยู่บนบ่ได้ หลังคาแดดฮ้อน ใกล้หลังคา ต้องลงข้างล่าง ลาวเอ็กต้า เอ็กต้า จับคู่ 96 96 95 95 65 65 49 วิ่ง วิ่ง 96 สามตัว 596 596 สามตัว วิ่ง 9 วิ่ง 6 กลมเด่น กลมเด่น 96 รอง 65 อ้าว แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ของดีๆ เด็ดๆ มาแล้ว เมื่อวานนี้ก็ได้สามอย่าง มื้อเช้า มื้อเช้า เช้าก็เข้าสามอย่างเลยพี่น้องเด้อ เข้าสามรอบ มีแตกจอสอง แตกตรงๆ ตัวกลับหนึ่ง เข้าจอสองพี่น้อง ได้สามรายการ สามลาว หยุดอยู่ลาวเดียวคือ สันติภาพบ่มี บ่เข้าพี่น้อง เอ้า พี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อ กดติดตาม กดติดตามไว้ กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อ ลาว ลาวสันติภาพ ปู่ขุนมื้อนี้บ่เป็นท่าเนาะ ซุมื้อเป็นท่าเด้ เขาได้สองมื้อซ้อนแล้ว เขาหลุดมื้อนี้ เอาลาวประตูชัยวันที่ 2 กันยายนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เขาสมบูรณ์เลย ลาวประตูชัยเขาจอ 50 ตรงๆ พี่น้อง เขาหลุดอีกต่างหากได้สอง ได้สองอย่างอยู่ลาวเดียว มื้อนี้ลาวประตูชัยวันที่ 2 กันยายน 2566 จับคู่ให้ 30 08 89 90 วิ่ง 30 กลมเด่น 30 รอง 90 สามตัว 930 ลาวสันติภาพ จับคู่ 56 23 61 06 วิ่ง 56 กลมเด่น 56 รอง 61 สามตัว 5 ไอ้ 156 ประชาชนลาว จับคู่ 25 45 12 15 1251 วิ่ง 25 กลมเด่น 25 รอง 12 สามตัว 125 เอ็กต้า ลาวเขียนลาว เพิ่นบ่เขียนหมดแม่ มันเป็นลาอยู่ โอ้ย มันก็ลงอยู่บ่เซาเนาะพี่น้องเนาะ เอาลาว ลาว ลาว เอาลาวเอ็กต้าก็แล้วกันนะพี่น้อง เข้าใจเด้อ ตั้งแต่ผู้ก็ฟ้าวแล้วก็หลงหดตัวเขียน ใส่อักขระบ่ครบ ลาวเอ็กต้า จับคู่ 96 95 65 49 วิ่ง 96 กลมเด่น 96 รอง 65 สามตัว 596 เอาพี่น้องแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ผู้บ่ทันเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้เด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดของดีๆเด่นๆ จากปู่ขุน มื้ออื่นเช้า ให้พี่น้องสู่คู่สู่คนโชคดี โชคๆ หมานๆ ตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ 5 โมง ตี 5:45 ตอนบ่ายมื้อนี้ก็โชค เทิงรัฐบาลไทย เทิงฮานอย เทิงลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ให้มีโชคมีลาภกันหมดมื้อ มื้อนี้ตอนบ่ายไปให้ได้คุยกันสู่คู่สู่คน ร่ำรวยกันสู่คู่สู่คน อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ คุณพระคุ้มครอง คุณพระรักษา พ้อกันใหม่ในชุดหน้า สวัสดี